อยากประสบความสำเร็จนะครับ คุณต้องรักในความยากลำบาก มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งครับ จากมหาวิทยาลัยอิลลินอยส์ประเทศสหรัฐอเมริกา เขาทำการวิจัยโดยการเอาลูกหนูหลาย ๆ ตัวนะครับมาเลี้ยงแยกแบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยเป็นลูกหนูที่ถูกเลี้ยงอย่างราชา คือได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีครับ มีสิ่งแวดล้อมที่ดี ไม่มีอุปสรรคอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น มีข้าวมีน้ำบริการถึงที่เลย ส่วนหนูอีกกลุ่มเนี่ยครับถูกเลี้ยงอย่างทรหด คือกว่าจะได้กินข้าวกินน้ำเนี่ยหนูมันต้องปั่นวงล้อ เพื่อให้ได้ข้าวให้ได้น้ำเนี่ยออกมา และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยมันยังต้องเดินทางในเขาวงกตที่มีอุปสรรคมากมาย เพื่อไปหาอาหาร ต่อมาครับเมื่อหนูกลุ่มนี้เติบโตขึ้น นักวิจัยเขาพบว่าหนูกลุ่มนี้มันมีเส้นประสาทและมีการเชื่อมโยงมากกว่าหนูกลุ่มแรกอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งในทางจิตวิทยาครับจำนวนเส้นประสาทคือเครื่องบ่งบอกถึงระดับสติปัญญาที่แม่นยำที่สุดทุกคนครับอย่าไปกลัวความยากลำบาก อย่าไปกลัวความล้มเหลว แล้วก็อย่าไปกลัวปัญหาที่จะเกิดขึ้นครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้สมองของเราเนี่ยได้รับการพัฒนาเก่งขึ้น ฉลาดขึ้น และเราก็จะแกร่งมากกว่าคนอื่นๆ ที่ชอบอยู่แบบสบายๆ กฎของธรรมชาตินะครับก็คืออะไรที่ทำให้เราสะดวกสบายมากๆเนี่ยมันจะไม่มีทางทำให้เราเติบโตได้เลย กล้ามเนื้อเนี่ยครับถ้ามันไม่ได้ใช้งานไม่ได้ออกแรง สุดท้ายเนี่ยมันจะฟีบ ชีวิตของเราก็เหมือนกันครับ